สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคมปี หกแปด นะครับในคลิปนี้ก็จะอัปเดตเรื่องของคะแนนตัวปืน ข้อมูลเนี่ยมาจากเพื่อนสมาชิกนะครับซึ่งท่านก็ให้ความกรุณา นำข้อมูลมาส่งต่อให้ผมผมเนี่ยก็มีหน้าที่ส่งต่อให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับได้รับทราบว่า ตอนนี้ช่วงเวลานี้นะครับสิ้นเดือนมกราคมหกแปดเนี่ยคะแนนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเป็นบางรุ่นบางกระบอกนะครับที่ทราบนะก็อัปเดตกันเป็นระยะระยะนะครับ ปืนที่ผมกำลังหยิบขึ้นมาเนี่ยมีห้ากระบอกนะครับทุกกระบอกเนี่ยถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะเริ่มต้นนะครับตัวแรกสุดก็คือจะเป็นตัว Smith and Wesson หกแปดหก นะครับ ไม่ว่าจะขีดอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ถ้าเผื่อว่ามีในภาคประชาชนจะเป็นปืนตัดโอน หน้าร้านนะครับตัดโอนผู้จัดการร้านขออภัยนะหมายถึงว่าเป็นปืนที่ ร้านเนี่ยนำเข้ามาแต่ก็ยังขายไม่ได้นะครับในรอบปีนั้นๆจึงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นผู้จัดการร้านนะครับคล้ายๆกับปืนมือสองแต่ปืนเนี่ยคือปืนใหม่ นะไม่ต้องกังวลนะครับว่าปืนจะเป็นปืนที่ถูกใช้งานมาก่อนไม่ใช่มันคือปืนใหม่มือหนึ่งหน้าร้านนะครับคะแนนตอนนี้นะครับที่เพื่อนสมาชิกส่งมาให้อยู่ที่ อยู่ที่นะครับ หนึ่งร้อยสิบ เค นะ หนึ่งร้อยสิบ เค นะครับโดยประมาณ บวกลบนะครับที่ผมพูดไปเนี่ยบวกลบประมาณสัก ห้าพัน บวกขึ้นไป ห้าพัน ลงมา ห้าพัน อยู่ในช่วงนี้นะครับ หกแปดหก Smith and Wesson นะกระบอกแรกนะครับ สามห้าเจ็ด Magnum นะ อีกกระบอกหนึ่งซึ่งผมไม่มีนะครับไว้ในครอบครอง ก็คือจะเป็น สามห้าเจ็ด Magnum ยี่ห้อโคนะครับขออนุญาตเป็นปืนกระบอกนี้สมมตินะ ปืนปลอดภัยนะครับเปิดโม่ นะครับปืนปลอดภัย ตัวคะแนนนะครับตัวโค นะโคนะครับ Python หรือโคอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น สามห้าเจ็ด Magnum คะแนนเนี่ยจะสูงกว่า Smith and Wesson นะครับอยู่ประมาณ สามสิบ เค ไอ้เจ้าตัวเนี้ยหนึ่งร้อยสิบนะครับส่วนตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบตัวโคนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เค บวกลบ นะประมาณ ห้าพัน นะครับบวกห้าลงมาห้านะอยู่ในช่วงนั้นนะครับในเรื่องของปืนมือหนึ่งหน้าร้านแต่ว่าตัดโอนเป็นชื่อผู้จัดการร้านนะครับอ่าประมาณนี้ถ้าเผื่อว่าเป็นสวัสดิการนะสวัสดิการนะครับ Smith and Wesson หกแปดหก จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เค เจ็ดสิบแปด เค นะครับบวกลบเล็กน้อย นะอยู่ในช่วงนี้นะครับเคยเห็นที่ต่ำที่สุดนะครับประมาณสักหกสิบปลายๆเนี่ยนะครับแบบนี้แต่ที่เพื่อนสมาชิกส่งมาให้ก็คือ เจ็ดสิบแปด เค Smith and Wesson ในภาคสวัสดิการนะครับต่อไป ตัวที่พีคมากเลย นะ ปืนนี่แหละครับ ปืนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปืนกล็อก นะครับ ล่าสุดนะเพื่อนสมาชิกส่งมาให้นะครับว่ากล็อก สี่สิบสาม จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เค ปืนโพลิเมอร์แบบนี้ นะคะแนนตัวปืนเทียบเท่ากับปืนโค้จุดสามห้าเจ็ดแมกนัม นะ ไม่น่าเชื่อนะครับ ปืนกึ่งอัตโนมัตินะแบบนี้ คะแนนเนี่ยพอๆกับ สามห้าเจ็ด แมกนัมเลยนะครับ ในยุคสมัยนี้ ณเวลานี้ปี หกแปด นะครับ อาจจะกล่าวได้ว่า เป็นปืนที่ คะแนนเนี่ยสูงที่สุดในโลก <laughs> ในโลกเลยนะครับนะเป็นอย่างนั้นเลยไม่น่าเชื่อนะ ปืนโครงโพลิเมอร์นะครับ เพราะอะไรนะลองมาวิเคราะห์นิดนึงนะครับ ก่อนจะข้ามไปตัวอื่นนะครับ ส่วนที่ทำให้ไอ้เจ้าตัวปืนก๊อกเนี่ยได้รับความนิยมนะครับนั่นก็คือเรื่องของการใช้งานตัวปืนที่ค่อนข้างง่าย ไม่ซับซ้อนนะครับ ไม่มีปุ่มใดๆนะครับ ให้ดูวุ่นวายเลยนะครับ เรียบๆโล้นๆเลยนะ การถอดประกอบก็ง่ายนะครับ เคลียร์ปืนปลอดภัยนะครับ ปิดสไลด์นะ ลั่นไกที่ปลอดภัยนะ ลั่นไกเสร็จปุ๊บนะครับ ดึงถอยหลัง กดนะครับ ตัวนี้ คันล็อกสไลด์นะครับ ลงพร้อมกันสองฝั่ง ปุ๊บ แค่นี้นะครับ สามารถแยกถอดประกอบดูแล ทำความสะอาดได้นะครับ ค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็โครงปืนที่เบานะครับ โพลิเมอร์ก็ ไม่เป็นสนิมนะครับ ในเรื่องของโครงปืน นะ ประกอบง่ายมากนะครับ แค่นี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยคะแนนประหยัดมาก ต้องบอกว่าตัวปืนเข้ามาช่วงใหม่ๆนะครับ สวัสดิการเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามสิบ ปลายๆ สี่สิบ ต้นๆนะ โดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นแบบนี้ในสมัยภาคประชาชนนะครับ ในสภาวะที่ปกติไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรนะ คะแนนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ เค แปดสิบถึงเก้าสิบ อยู่ช่วงนั้น ตอนนี้โดดขึ้นมานะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เค โอ้โห ก็ ไม่น่าเชื่อนะ หนักเลยนะครับ หนักเลย นะเหมือนกันนะครับ อันนี้คือก๊อก สี่สิบสี่ ถ้าเผื่อว่า ไปดูนะครับในเรื่องของตลาดนะครับนะตัวปืนก็จะพอๆกับ เก้ามิลลิเมตร พอๆกันนะครับ อยู่ประมาณแสนต้น นะถ้าหาได้นะครับ อยู่แสนต้นนะสวัสดิการเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ นะ ห้าสิบ บวกลบนะครับ อยู่ประมาณนั้นนะครับ ปืนก๊อก สี่สิบสี่ นะ เออ ก็น่าคิดเหมือนกันนะ โอ้โห ปืนโพลิเมอร์นะ คะแนนเนี่ยโดดมากนะครับ ค่อนข้างโดด ส่วนเจ้าตัวนี้ Sig Sauer นะครับ พี สามสองศูนย์ เอส พี หรือ ซิก สามหกห้า ในสวัสดิการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะหมดโครงการ น่าจะไม่มี แต่อย่างไรเนี่ยลองเช็คนะครับที่เว็บไซต์ ซิกไทยแลนด์ ดอท คอม ดู ดับเบิลยู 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 ดอท ซิกไทยแลนด์ ดอท คอม นะ ลองเช็คดูก่อนนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งสำหรับคนที่ จะมองหา ปืนมือสองนะครับที่เป็นโมเดลแบบนี้ในเรื่องของการรับโอนต้องดูให้ดีนะครับดูที่หัวป้อสี่ให้ดีว่ามันสามารถที่จะโอนต่อได้ไหม นะเพราะว่าเท่าที่ผมทราบนะครับ ซิก สามสองศูนย์ เอส พี เนี่ยจะโอนไม่ได้ยกเว้นตกทอดทางมรดกเท่านั้น นะถ้าเขียนแบบนี้นะครับแสดงว่าคนที่เป็นเจ้าของปืนเนี่ยจะต้องเสียชีวิตแล้วก็โอนให้กับทายาททายาทจึงจะมีสิทธิ์โอนต่อได้นะต้องเช็คให้ดีนะครับเช็คให้ดี ระมัดระวังนะครับและสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะเน้นย้ำในเรื่องของตัวปืนนะเรื่องของการโอนนะโอนลอยเนี่ยทำกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันจำเป็น นะมันจำเป็นนะครับในภาวะหรือว่าเหตุผลของเขานะครับแต่ก็มีปัญหา หลายส่วนมีปัญหามากนะครับบางคนเนี่ยรับปืนมา เอกสารมาไม่ครบ นะไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับอันนี้มีนะครับมีส่วนหรือบางคนนะครับรับปืนมาเรียบร้อยเอกสารมาครบแต่ไม่ยอมโอนต่อปรากฏว่าเอาปืนที่ได้เนี่ยไปปล่อยนะครับไปอีกมือหนึ่งกลายเป็นปืนมือสามมือสี่นะเรื่อยๆนะครับคนที่มีชื่อนะครับในเจ้าของปืนเดิมเนี่ยอันนี้เดือดร้อนถ้าสมมติว่าปืนกระบอกนั้นถูกเอาไปใช้ในการก่อเหตุหรือแจ็คพอตนะครับเอาไปใช้ในการยิงผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะต้องสืบสาวเล่าเรื่องกันนะครับว่ามีส่วนรู้เห็นไหมในเรื่องของพฤติกรรมการที่เอาปืนเนี่ยให้กับคนอื่น นะเดือดร้อนนะครับต้องระมัดระวังให้ดี นะ ก็สรุปนะครับคะแนนเนี่ยค่อนข้างที่จะเหวี่ยงขึ้นไปสูงพอสมควรดีดมาก นะดีดมากนะครับถ้าอย่างไรนะครับคนที่อยากจะมีปืนไว้ในครอบครองเนี่ยก็ลองนะครับเช็คเรื่องของคะแนนตัวปืนนะหลายๆช่องทางนะครับหนึ่งก็คือมาจากร้านค้าโดยตรงอันนี้ชัวร์ที่สุดนะครับสองก็คืออาจจะมาจากคนที่เดินสอบถามแต่ผมให้ข้อคิดไว้นิดนึงนะครับว่าในเรื่องของการตั้งคะแนนตัวปืนเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยบางวันก็อาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับค่าเงินบ้างหรือว่าสภาวะต่างๆนะครับเรื่องของจำนวนนะสต็อกสินค้า นะมันมีเยอะไปหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะเอาเป็นแนวแต่อย่ายึดเป็นหลักนะครับอย่ายึดเป็นหลักเอาเป็นแนวเพราะว่าในเรื่องของคะแนนเนี่ยมันเหวี่ยงอาจจะมีขึ้นมีลงได้ตามช่วงเวลานะครับให้ข้อคิดไว้แบบนี้ นะวันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับประมาณนี้วันที่ยี่สิบแปดเดือนมกราคมปีหกแปดนะครับพรุ่งนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้า ก็เป็นช่วงของตรุษจีนนะครับก็ขออนุญาตอวยพรให้กับเพื่อนสมาชิกร่ำรวยร่ำรวย มีแต่ความโชคดีเฮงๆตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ